วันนี้น้องภูมิจะมารีวิวรถใหม่นะครับ วันนี้นะครับโอ้โหเป็นรถนั่งของเด็กแบบเป็นรถแข่งนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องให้น้องภูมิลองนั่งดูนะครับ นั่งได้หรือเปล่าไหนลองนั่งดิ
ใส่เกียร์ดิ
นี่คันนี้มีอะไรด้วยเนี่ย
เนี่ยเกียร์เนี่ย
โอ้โหมีใส่เกียร์ได้ด้วยนะครับตรงนั้นเป็นอะไร speed
เออ low กับ high
อ่า มีที่บีบแตรด้วยนะครับ เอาเลยไปคันนี้ไปเลยไปเลย ไปไป โอ้นั่งกันดีนะอ่านี่ครับอันนี้เป็นรถแข่งสีเหลืองนะครับ ใส่เกียร์ล่ะใส่เกียร์ยังไงอะ โอ้ติดขาติดขาติดขาเอากลับไปยังเก่าเอากลับไปยังเก่าตรงนู้นมีน้ำด้วย ตรงนู้นมีน้ำให้ปะให้ปู่พาลุยน้ำเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วนะโอ้ยจะลงน้ำแล้วน้องภูมิเกาะแน่นๆนะ อ๋อโอ้โหลุยน้ำแล้วรถลุยน้ำแล้วโอ้โหจมเลย โอ้โหลุยน้ำไปแล้วปู่พาลุยน้ำไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยล้างล้อไปเลย เอาตีนขึ้นดิ เอาตีนขึ้นเอาตีนขึ้นไปเลยผ่านน้ำไปแล้วอ๋อ บืนบืนโอ้ย ไปแล้วครับตอนนี้รถแข่งลุยวิ่งลุยน้ำไปแล้วครับน้องภูมิครับโอ้โห โอ้โหรถโอ้ย จะเอาตีนลงทำไมมาแล้วเล่นน้ำแล้วเนี่ย อ่ะไป อ่ะไปบืนบืน จะให้ลงน้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาไปครับไปทางไหนน้องภูมิชี้หน่อย เออไปทางนู้นนะ โอ้โห ไปแล้วครับ น้องภูมิมา โอ้โหลุยน้ำนะครับลุยน้ำแล้วครับรถลุยน้ำแล้ว รถแข่งลุยน้ำแล้วครับ โอ้ ระวังให้ดีนะเกาะให้ดีนะระวังตกน้ำนะ ระวังนะครับโอ้หมุนหมุนหมุน อ้าวพอ โอเคไหม โอเคเราไปไหนเนี่ย ไปไหนอะ <laughs>